มาออกแล้ว ขณะนี้ออนออนเป็นตัวนำซิมิล่าเป็นตัวที่สอง บาฮูล่าที่สามดวงพัทธะที่สี่หวานเจี๊ยบที่ห้า ต่อไปเป็นมงคลปรารถนา ดีมคำทรู และดวงระดา อันนี้ออนออนเป็นตัวนำบาฮูล่าที่สองซิมิล่าที่สามหวานเจี๊ยบที่สี่ ที่โค้งป้ายสามออนออนเป็นตัวนำซิมิล่าเป็นตัวที่สองบาฮูล่าที่สาม มงคลปรารถนาที่สี่หวานเจี๊ยบที่ห้าต่อไปเป็นดีมคำทูและดวงระดา ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง ออนออนเป็นตัวนำซิมิล่าที่สอง ที่ออนออนเป็นตัวนำซิมิล่าเริ่มแรงขึ้นมา คืนนี้ซิมิล่าเริ่มแรงน้อยเป็นตัวนำแล้วนี่ซิมิล่าเป็นตัวนำออนออนที่สองมงคลปรารถนาที่สาม นี่มงคลปรารถนาที่สาม มา ออกแล้ว ขณะนี้ออนออนเป็นตัวนำซิมิล่าเป็นตัวที่สอง บาฮูล่าที่สามดวงพัทธะที่สี่หวานเจี๊ยบที่ห้า ต่อไปเป็นมงคลปรารถนา ดีมคำทรู และดวงระดา ขณะนี้ออนออนเป็นตัวนำบาฮูล่าที่สองซิมิล่าที่สามหวานเจี๊ยบที่สี่ ที่โค้งป้ายสามออนออนเป็นตัวนำ ซิมิล่าเป็นตัวที่สองบาฮูล่าที่สาม มงคลปรารถนาที่สี่หวานเจี๊ยบที่ห้าต่อไปเป็นดีมคำทูและดวงระดา ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง ออนออนเป็นตัวนำซิมิล่าที่สอง ที่ออนออนเป็นตัวนำซิมิล่าเริ่มแรงขึ้นมา คืนนี้ซิมิล่าเริ่มแรงน้อยเป็นตัวนำแล้วนี่ซิมิล่าเป็นตัวนำออนออนที่สองมงคลปรารถนาที่สาม นี่มงคลปรารถนาที่สาม